ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องสมุดมนุษย์ล่องหน พื้นที่เล็กๆ ในจักรวาลที่ความเงียบจะทำหน้าที่เล่าเรื่องราว และวันนี้ผมอยากชวนคุณมาวางสัมภาระที่หนักอึ้งในใจลงสักครู่ แล้วลองเงี่ยหูฟังเสียงความจริงที่ซ่อนอยู่ในความเงียบนั้นด้วยกัน เคยไหมครับ ที่คุณรู้สึกว่าชีวิตตอนนี้มันเหมือนการเดินลุยไปในโคลนดูด ทุกย่างก้าวช่างหนักอึ้ง เหนื่อยล้า และดูเหมือนจะมองไม่เห็นฝั่งเสียที คุณอาจกำลังตั้งคำถามกับตัวเองว่าทำไมเราต้องทนขนาดนี้ สิ่งที่ทำอยู่มันคุ้มค่าจริงหรือเปล่า หรือเรากำลังหลงทางอยู่ในเขาวงกตที่ไม่มีทางออก ในชั้นหนังสือของห้องสมุดแห่งนี้ มีบันทึกเล่มหนึ่งที่เขียนถึงกฎของเมล็ดพันธุ์ ก่อนที่ต้นไม้ใหญ่จะแผ่กิ่งก้านให้ร่มเงา มันต้องยอมถูกฝังอยู่ในดินที่มืดมิด เย็นเฉียบ และต้องทนต่อแรงกดดันของผืนดิน เพื่อที่จะแตกรากออกมา ชีวิตของคนเราก็ไม่ต่างกันครับ อนาคตที่งดงามมักถูกแลกมาด้วยความอดทนใน 3 เรื่องสำคัญ ที่บางครั้งมันก็ขัดกับสัญชาตญาณความสบายของเราอย่างที่สุด เรื่องเหล่านี้ไม่ใช่ยาขมที่กินเพื่อรักษาโรค แต่เป็นบททดสอบของวิญญาณ เพื่อดูว่าคุณคู่ควรกับของขวัญที่รออยู่ข้างหน้าหรือไม่ ความจริงประการแรกที่เราต้องเผชิญ และยอมทนทำอย่างเลี่ยงไม่ได้ คือการเผชิญหน้ากับความน่าเบื่อที่ซ้ำซาก สมองของมนุษย์เราถูกออกแบบมาให้แสวงหาความแปลกใหม่ เราหลงใหลในความตื่นเต้น แต่ความสำเร็จที่ยั่งยืนกลับสร้างขึ้นบนก้อนอิฐที่ชื่อว่าความจำเจ ลองจินตนาการถึงนักดนตรีที่ต้องฝึกเกลี่ยสายเดิมๆซ้ำไปซ้ำมานับพันครั้ง หรือนักกีฬาที่ต้องซ้อมท่าพื้นฐานท่าเดิมท่าเดียวเป็นปีๆ ในทางจิตวิทยา สมองส่วนหน้าของเราที่ทำหน้าที่ตัดสินใจและวางแผน มักจะแพ้พ่ายให้กับสมองส่วนกลางที่ควบคุมอารมณ์และความอยาก เมื่อเราต้องทำอะไรเดิมๆเพื่อเป้าหมายที่อยู่ไกลออกไป สารเคมีแห่งความสุขในสมองมักจะไม่ทำงานทันที ทำให้เราเกิดความรู้สึกที่เรียกว่า ความต้านทาน ความล้มเหลวส่วนใหญ่ไม่ได้เกิดจากการขาดความสามารถ แต่เกิดจากการที่ใจเราทนต่อความเรียบง่ายและไม่หวือหวาของกระบวนการสร้างชีวิตไม่ไหว การยอมทนทำในสิ่งที่ต้องทำในวันที่เราไม่อยากทำที่สุด นั่นคือจุดเริ่มต้นของการหลอมรวมจิตวิญญาณให้แข็งแกร่ง
ความสม่ำเสมอคือภาษาของจักรวาล ดวงอาทิตย์ขึ้นและตกตรงเวลาเสมอ ฤดูกาลเคลื่อนคล้อยตามจังหวะเดิม การที่เราต้องฝืนใจทำกิจวัตรที่น่าเบื่อ ไม่ว่าจะเป็นการตื่นเช้ามาทำงานที่รักแต่หนักหนา การฝึกฝนทักษะที่ดูเหมือนจะไม่ก้าวหน้า หรือการรักษาวินัยในเรื่องเล็กน้อย ทั้งหมดนี้คือการสะสมทุนทางปัญญา ในพุทธศาสนา สิ่งนี้เปรียบได้กับวิริยะ หรือความภาคเพียรที่ไม่ย่อท้อ มันไม่ใช่การพุ่งชนอย่างบ้าคลั่ง แต่คือการก้าวไปข้างหน้าอย่างช้าๆ แต่มั่นคง เหมือนสายน้ำที่ค่อยๆ กัดเซาะหินผา หินไม่ได้สึกกร่อนเพราะแรงกระแทกของน้ำที่โหมกระหน่ำเพียงครั้งเดียว แต่เป็นเพราะความต่อเนื่องของหยดน้ำที่ตกลงมาที่เดิม ซ้ำแล้วซ้ำเล่า วันแล้ววันเล่า จนในที่สุด รูปทรงที่แข็งแกร่งที่สุดก็ต้องยอมจำนน หากคุณกำลังรู้สึกเบื่อหน่ายกับสิ่งที่ต้องทำอยู่ทุกวัน ขอให้รู้เถอะครับว่า คุณกำลังเจียระไนตัวเองอยู่ เรื่องที่สองที่เราต้องยอมทน คือการถูกโดดเดี่ยวจากความเข้าใจของฝูงชน เมื่อใดก็ตามที่คุณตัดสินใจจะก้าวเดินไปสู่อนาคตที่ดีกว่า คุณจะพบว่าเส้นทางนั้นมันเริ่มแคบลง และผู้ร่วมทางก็เริ่มน้อยลงตามไปด้วย มนุษย์เป็นสัตว์สังคม เรามีสัญชาตญาณที่ต้องการการยอมรับ ต้องการเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่ม แต่การเติบโตมักต้องการความโดดเดี่ยวในบางช่วงเวลา คุณอาจต้องยอมเสียสละมิตรภาพที่เคยทำให้คุณรู้สึกสบายใจ แต่กลับฉุดรั้งจิตวิญญาณของคุณไว้ในที่เดิม การต้องทนฟังคำถากถาง หรือความเงียบงันจากคนรอบข้าง ที่ไม่เข้าใจในสิ่งที่คุณกำลังพยายามสร้าง เป็นความเจ็บปวดที่ลึกซึ้ง เพราะมันเป็นการสู้กับความเหงาที่เกิดจากการเลือกของตัวเอง สมองของเราจะแปลความรู้สึกการถูกปฏิเสธจากสังคม เป็นความเจ็บปวดทางกาย นั่นคือเหตุผลที่ว่าทำไมการเดินสวนกระแสจึงรู้สึกทรมานเหลือเกิน
การยอมอยู่อย่างเงียบเชียบในมุมของคุณ เพื่อบ่มเพาะปัญญาและสร้างรากฐานชีวิต คือความกล้าหาญที่ยิ่งใหญ่ หลายคนยอมทิ้งฝันเพียงเพราะทนไม่ได้ที่จะเห็นเพื่อนๆไปเที่ยวสนุกสนาน ในขณะที่ตัวเองต้องนั่งอ่านหนังสือหรือทำงาน หรือยอมลดระดับมาตรฐานชีวิตตัวเองลง เพื่อให้กลมกลืนกับคนหมู่มาก แต่ความจริงที่โหดร้ายก็คือ หากคุณอยากมีชีวิตที่ต่างจากคนอื่น คุณก็ต้องกล้าที่จะใช้ชีวิตให้ต่างจากเขาเช่นกัน ความโดดเดี่ยวนี่เองที่จะเป็นกระจกเงาชั้นดี ที่ทำให้คุณมองเห็นตัวตนที่แท้จริงของคุณชัดขึ้น โดยไม่มีเสียงรบกวนจากความเห็นของคนอื่นมาบิดเบือน มันคือการคัดกรองว่าใครคือมิตรแท้ที่พร้อมจะเดินไปกับคุณในวันที่คุณมีเพียงความฝัน และใครที่เป็นเพียงนักท่องเที่ยวในชีวิตคุณ ที่จะลาจากไปเมื่อความสะดวกสบายสิ้นสุดลง การทนต่อความอ้างว้างในช่วงสร้างตัว เปรียบเสมือนการเข้าสู่กระบวนการลอกคราบของหนอนผีเสื้อ ในดักแด้ที่มืดมิดและเงียบสงัด เนื้อเยื่อเดิมจะสลายตัว เพื่อกลายเป็นสิ่งใหม่ที่งดงามกว่า หากหนอนตัวนั้นกลัวความโดดเดี่ยว และเลือกที่จะอยู่นอกรังดักแด้ มันก็จะเป็นได้เพียงหนอนที่รอวันถูกนกกิน ไม่เคยมีใครได้เห็นท้องฟ้ากว้างใหญ่ในฐานะผีเสื้อ ความเหงาที่คุณกำลังเผชิญอยู่ในตอนนี้ จึงไม่ใช่บทลงโทษ แต่เป็นช่องว่างที่จักรวาลเว้นไว้ให้คุณได้เติบโต จงเรียนรู้ที่จะเป็นเพื่อนกับตัวเอง ชื่นชมความเงียบ และขอบคุณความโดดเดี่ยวที่ทำให้คุณเข้มแข็งพอที่จะยืนหยัดด้วยขาของตัวเอง เมื่อเวลามาถึง ปีกของคุณจะแข็งแรงพอที่จะพาคุณบินไปในที่ที่คนเหล่านั้นมองไม่เห็นแม้แต่เงา
เรื่องสุดท้ายที่ยากที่สุด และต้องใช้ความเพียรอย่างยิ่งยวดในการทน คือการแบกรับความรับผิดชอบในความล้มเหลวของตัวเอง มันง่ายกว่ามากที่จะชี้นิ้วโทษโชคชะตา โทษรัฐบาล โทษพ่อแม่ หรือโทษดินฟ้าอากาศ แต่การยอมรับว่าชีวิตที่เป็นอยู่ในตอนนี้ คือผลลัพธ์จากการตัดสินใจและการกระทำของเราเองทั้งหมด คือความจริงที่ขมขื่นที่สุด การต้องทนอยู่กับความรู้สึกผิด ความล้มเหลวที่เห็นอยู่ตรงหน้า แล้วยังต้องลุกขึ้นมาแก้ไขมันด้วยมือเปล่า คือบททดสอบความเป็นมนุษย์ที่แท้จริง ในทางจิตวิทยา การเปลี่ยนจากการเป็นเหยื่อของสถานการณ์ มาเป็นผู้กำหนดชะตาชีวิต ต้องใช้พลังงานทางจิตมหาศาล เพราะมันหมายความว่าคุณไม่มีข้ออ้างใด ๆ เหลือให้อ้อนวอนขอความเห็นใจอีกต่อไป ความรับผิดชอบไม่ใช่ภาระ แต่มันคืออำนาจ เมื่อคุณยอมรับว่าคุณคือสาเหตุของปัญหา คุณก็จะกลายเป็นเจ้าของคำตอบเช่นกัน การทนรับความเหนื่อยยากในการแก้ไขนิสัยเสียๆของตัวเอง การฝืนใจเปลี่ยนแปลงความคิดลบๆที่ฝังรากลึกมานาน หรือการต้องทำงานหนักกว่าคนอื่น เพื่อชดเชยเวลาที่เคยทิ้งขว้างไป ทั้งหมดนี้คือการจ่ายหนี้ให้กับกรรม หรือการกระทำในอดีต เพื่อเปิดทางให้อนาคตได้มีที่ว่างสำหรับสิ่งใหม่ๆ มันคือการล้างใจที่สกปรกด้วยหยาดเหงื่อ ความฝืนใจในขั้นตอนนี้จะรุนแรงที่สุด เพราะอัตตาหรือตัวตนของคุณจะพยายามปกป้องตัวเอง มันจะบอกว่า เธอทำดีที่สุดแล้ว มันไม่ใช่ความผิดของเธอหรอก แต่ถ้าคุณเชื่อเสียงนั้น คุณก็จะติดอยู่ในวงจรเดิมตลอดไป
การยอมเจ็บปวด จากการถอนรากถอนโคนตัวตนเก่าที่อ่อนแอ เพื่อปลูกฝังตัวตนใหม่ที่รับผิดชอบต่อชีวิต คือทางเดินของผู้ชนะที่แท้จริง มันคือการนำธรรมะมาใช้ในเชิงปฏิบัติ คือการเห็นตามความเป็นจริงว่า สิ่งใดเกิดขึ้น ล้วนมีเหตุปัจจัย และเราคือผู้สร้างปัจจัยเหล่านั้นขึ้นมาเอง การทนทำในสิ่งที่ยากลำบาก เพื่อแก้ไขสิ่งที่ผิดพลาด อาจดูเหมือนเป็นการทรมานตัวเองในสายตาคนอื่น แต่ในสายตาของผู้รู้ มันคือการชำระล้างดวงวิญญาณให้บริสุทธิ์ ทุกความพยายามที่คุณใส่ลงไปเพื่อพัฒนาตนเอง แม้จะยังไม่เห็นผลในวันนี้ แต่มันกำลังสลักชื่อของคุณลงบนแผ่นหินแห่งความสำเร็จ เป็นชื่อที่ไม่มีใครลบเลือนได้ เพราะมันถูกเขียนขึ้นด้วยความอดทน และสัจจะต่อตนเอง เมื่อเรามองย้อนกลับมา เราจะพบว่า 3 สิ่งนี้คือความเบื่อหน่ายในกิจวัตร ความโดดเดี่ยวในการเติบโต และความรับผิดชอบที่หนักอึ้ง ไม่ใช่อุปสรรคที่ขวางทางเรา แต่พวกมันคือทางเดินนั่นเอง อนาคตที่ดีกว่าไม่ได้อยู่ที่ปลายทางเพียงอย่างเดียว แต่มันถูกสร้างขึ้นในทุกขณะที่คุณตัดสินใจจะทนและทำต่อไป แม้ใจจะร้องไห้ แม้กายจะล้า แต่จิตวิญญาณของคุณกำลังขยายใหญ่ขึ้น กว้างขวางขึ้น จนครอบคลุมทุกความเจ็บปวดนั้นได้ ในห้องสมุดแห่งนี้ บันทึกบทสุดท้ายมักจะบอกเสมอว่า ความทุกข์ที่เรารับมาอย่างมีสติ จะกลายเป็นปุ๋ยชั้นดีที่ทำให้ดอกไม้แห่งความสุขผลิบานในใจ และเป็นดอกไม้ที่ไม่รู้จักเหี่ยวเฉา เพราะมันเติบโตมาจากรากที่หยั่งลึกถึงแก่นความจริงของชีวิต
ชีวิตไม่ได้เรียกร้องให้เราสมบูรณ์แบบ แต่เรียกร้องให้เราหนักแน่น การทนทำในสิ่งที่ฝืนใจเพื่ออนาคต ไม่ใช่การลงโทษตัวเอง แต่เป็นการรักตัวเองอย่างที่สุด เป็นการบอกกับตัวเองว่า เธอคู่ควรกับสิ่งที่ดีกว่านี้ และฉันจะพาเธอไปให้ถึง ไม่ว่าวันนี้คุณจะรู้สึกเหนื่อยแค่ไหน ขอให้จำไว้ว่าเมล็ดพันธุ์ที่แกร่งที่สุด คือเมล็ดพันธุ์ที่ผ่านฤดูหนาวที่ยาวนานที่สุดมาได้ และเมื่อแสงแดดแห่งโอกาสสาดส่องมา คุณจะเป็นต้นไม้ที่งดงามที่สุดในป่าแห่งนี้ ขอบคุณที่แวะเวียนมาหาความสงบในห้องสมุดมนุษย์ล่องหนแห่งนี้ ขอให้ทุกย่างก้าวของคุณ แม้จะหนักแต่อัดแน่นด้วยความหมาย และแม้จะฝืน แต่ก็เต็มไปด้วยความหวัง เราทุกคนต่างเป็นนักอ่านที่กำลังอ่านบทเรียนจากหนังสือชีวิตของตัวเอง บางบทอาจจะอ่านยาก บางหน้าอาจจะเต็มไปด้วยรอยคราบน้ำตา แต่ทุกอักษรที่เขียนขึ้นด้วยความอดทน จะกลายเป็นมหากาพย์ที่น่าจดจำในภายหลัง จงภูมิใจในความพยายามที่ไม่มีใครเห็น จงชื่นชมในความอดกลั้นที่ไม่มีใครรู้ เพราะในความเงียบงันนั้น คุณได้กลายเป็นคนใหม่ไปแล้วเรียบร้อย อนาคตไม่ได้เป็นเรื่องของโชคชะตาที่ล่องลอย แต่เป็นเรื่องของน้ำมือที่หยาบกร้านจากการทำงานหนัก และหัวใจที่นุ่มนวลจากการผ่านโลกมามากของคุณนั่นเอง
เมื่อคุณก้าวออกไปจากห้องสมุดแห่งนี้ อย่าลืมพาความสงบในใจนี้ไปด้วย ปัญหาที่รออยู่ข้างนอกอาจจะยังเหมือนเดิม แต่ขอให้มุมมองของคุณเปลี่ยนไป มองความลำบากให้เป็นครู มองความเหงาให้เป็นเพื่อน และมองความรับผิดชอบให้เป็นเกียรติยศ แล้วคุณจะพบว่า พลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดไม่ได้มาจากการเอาชนะคนอื่น แต่มาจากการเอาชนะแรงต้านในใจตัวเอง วันแล้ววันเล่า จนความยากลำบากนั้นกลายเป็นเรื่องธรรมดา และความธรรมดานั้นกลายเป็นความมหัศจรรย์ของชีวิต
สุดท้ายนี้ไม่ว่าเส้นทางข้างหน้าจะขรุขระเพียงใด ขอให้คุณรักษาแสงไฟแห่งศรัทธาในตัวเองไว้ให้มั่น แสงไฟที่บอกว่า คุณทำได้ คุณทนได้ และคุณจะผ่านมันไปได้อย่างสง่างาม เพราะหัวใจที่ผ่านการเคี่ยวกรำมาอย่างดี คือเพชรที่ล้ำค่าที่สุดที่จักรวาลนี้จะสร้างขึ้นได้ จงก้าวเดินต่อไป ในจังหวะที่มั่นคงและสม่ำเสมอ เหมือนเข็มนาฬิกาที่ไม่เคยบ่นว่าเหนื่อย แต่กลับบอกเวลาที่เที่ยงตรงให้กับโลกใบนี้เสมอมา ความลับของความสำเร็จไม่ใช่การทำในสิ่งที่รักเสมอไป แต่คือการรักในสิ่งที่จำเป็นต้องทำเพื่อคนที่คุณรัก และเพื่อตัวคุณเองในวันข้างหน้า เมื่อคุณเข้าใจความจริงข้อนี้ ความเหนื่อยล้าจะเปลี่ยนเป็นความอิ่มเอม ความฝืนใจจะเปลี่ยนเป็นความเต็มใจ และนั่นคือวันที่คุณได้ครอบครองอนาคตอย่างแท้จริง ขอบคุณสำหรับการรับฟัง และขอบคุณสำหรับการมีอยู่ของคุณ ที่ทำให้โลกนี้มีเรื่องราวที่น่าจดจำเพิ่มขึ้นอีกเรื่องหนึ่ง
ความเจ็บปวดเพียงชั่วคราว แต่ความภูมิใจจะอยู่กับเราตลอดไป ทุกครั้งที่ใจบอกว่าไม่ไหว ให้บอกใจกลับไปว่า อีกนิดเดียว อีกก้าวเดียว เพราะก้าวที่ยากที่สุด มักจะเป็นก้าวก่อนถึงเส้นชัยเสมอ ขอให้พลังแห่งความสงบจงสถิตอยู่กับคุณในทุกความคิด ในทุกการกระทำ และในทุกลมหายใจเข้าออก จนกว่าเราจะพบกันใหม่ ในมุมใดมุมหนึ่งของห้องสมุดแห่งความจริงนี้ จงจำไว้ว่า ในความมืดมิดที่สุด ดวงดาวจะส่องแสงชัดเจนที่สุด และในความอดทนที่ยากลำบากที่สุด ตัวตนที่แท้จริงของคุณก็จะปรากฏออกมางดงามที่สุดเช่นกัน ขอให้คืนนี้หรือวันนี้ของคุณ เป็นวันที่คุณได้เข้าใกล้ตัวตนที่ดีกว่าเดิมไปอีกก้าวหนึ่ง แม้จะเป็นเพียงก้าวเล็กๆ แต่ก็นับว่าเป็นก้าวที่ยิ่งใหญ่ในโลกภายในของคุณเอง เมื่อเราอ่านใจตัวเองออก ตัวตนที่เจ็บปวดจะค่อยๆล่องหนไป